สวัสดีค่ะเมามันบันเทิงกับกะละแมในวันนี้นะคะเริ่มเรื่องแรกเล่ากันเรื่องของดาราก่อนคุณค่ะดาราเนี่ยทุกวันนี้นะบางคนก็คิดโอ้แต่งหน้าแต่งตัวตามผมโอ้สวยๆแต่เวลาถ่ายทำคุณรู้ไหมว่า location หรือสถานที่การถ่ายทำแต่ละที่ มันไม่ใช่ว่าคุณละไปสบายนะคะคุณอย่างเรื่องทางผ่านกามเทพโอ้ยที่พระเอกสนิทสนิทหน่อยนะนี่เป็นละครรีเมคคราวนี้พี่ป๋อณัฐวุฒิจะเจอกับน้องพรีมคุณดูสิเขาว่าฉากนี้ก็ต้องลำบากขนาดไหนค่ะ อ่ะนี่ต้องฉากกันริมทะเลนะคะคุณก็ไม่ได้ว่าเออทะเลสวยใช่ถูกแต่ในฉากเนี่ยพระนางเขาต้องมีการรับประทานอาหารกันคุณคะคุณดูแดดเปรี้ยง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 ขนาดนี้นี่กางร่มในขณะที่กำลังซักซ้อมเดี๋ยวตอนจริงอะร่มร่มมันไม่มีไงคะคุณค่ะหลบแดดก็หลบไม่ได้ต้องรับประทานอาหารกันกลางแจ้งแบบเปรี้ยงเปรี้ยงกันขนาดนี้บางคนถามอ้าวทำไมต้องทำขนาดนี้คะคุณดูเนี่ยตักกับข้องกับข้าวกันกลางแดดเพื่อให้ภาพที่สวยงามให้คุณผู้ชมดูแล้วสบายอกสบายใจแต่นักแสดงสบายใจนั้นไหมคุณดูค่ะดูคลุกข้าวกินกันระหว่างกลางแดดเปรี้ยงๆนี่ติดเกาะกันเป็นเดือนนะคะคุณถ่ายฉากกินข้าวไม่รู้กี่มื้อต่อกี่มื้อล่ะค่ะคุณเอาฟังเสียงนักแสดงกัน
ผมบอกเลยว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตผมนะผมผ่านชีวิตมา ที่ระดับหนึ่งแล้วนะตอนนี้ผมก็อายุยี่สิบกว่าๆใช่ไหมคือ บอกเลยว่าไม่เคยกินข้าวกลางแจ้งผู้กำกับต้องบอกเลยว่าซาดิสมาก ใช่ให้นั่งกิน คนบ้าเลยนั่งกินข้าวกลางแจ้ง ร้อนจะตายกินกลางแจ้งเลยให้เคี้ยวพริกอีก เฮ้ยคุณนี่ไม่ธรรมดานะคุณซาดิสนี่หว่าใช่ไหม
แบบว่า
ใช่ไหมเขาต้องแต่ว่าภาพออกมาสวยมากภาพมาแบบว่าได้บรรยากาศ
แล้วพี่ป๋อนะเป็นอะไรไม่รู้นะคือจะต้องโดนละครที่ออกแดดตลอดตากแดดตลอดบู๊ตลอดลุยตลอด เรื่องดำหนูเข้าใจพี่ที่สุดถ้าในวงการพี่หันมาหาหนูเลยหนูเข้าใจพี่ที่สุดเนี่ยตากแดดทุกวันนี้นี่จริงไม่ได้เป็นคนดำเนี่ยตากแดดพวกนี้เลยดำพูดเลย